สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ โดรนเต็มๆ กองทัพยูเครนส่งโดรนพลีชีพเล่นงานรถบรรทุกทหารของรัสเซียในภูมิภาคคุส และเล่นงานรถบรรทุกของทหารรัสเซียในแนวหน้าการรบในภาคตะวันออกของยูเครนเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดี และทหารยูเครนจับทหารรัสเซียเป็นเชลยศึกได้อีกหนึ่งรถบรรทุกนำไปเป็นเชลยศึก และลงโทษสถานหนักเรียบร้อย และทหารยูเครนบุกยึดพื้นที่ในภูมิภาคเคิร์สของรัสเซียอย่างต่อเนื่อง นำธงรัสเซียออกและปักธงของยูเครนในหลายหมู่บ้านเรียบร้อย แต่ก็งานเข้ากองทัพรัสเซียเผยคลิปวิดีโอเล่นงานรถถังของกองทัพยูเครนในพื้นที่ภูมิภาคเคิร์สต้องระวังป้องกันภัยให้มากกว่านี้แล้ว เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพยูเครนผู้ปกป้องอธิปไตยและกองทัพรัสเซียผู้รุกรานหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่ยังเป็นการสู้รบของทหารยูเครนนะครับ ที่ได้บุกโจมตีตำแหน่งของกองทัพรัสเซียในพื้นที่ภูมิภาคคุสของประเทศรัสเซียนะครับ งานนี้กองทัพยูเครนก็ได้บุกยึดพื้นที่หลายร้อยตารางกิโลเมตรแล้วนะครับพี่น้อง และสามารถยึดตามหมู่บ้านและพื้นที่สำคัญของกองทัพรัสเซียได้หลายแห่งด้วยกันนะครับ และมีผลงานของอาวุธของกองทัพยูเครนที่เล่นงานกองทัพรัสเซียได้หลายแห่งนะครับ อย่างฉากการสู้รบนี้ก็เป็นฉากการสู้รบที่กองทัพยูเครนได้ใช้โดรนพลีชีพนะครับเล่นงานรถบรรทุกของกองทัพรัสเซียที่กำลังจะเคลื่อนพลมาในพื้นที่แนวหน้าการรบในภูมิภาคคุสเพื่อเล่นงานทหารยูเครนหรือผลักดันทหารยูเครนที่มาประจำการหรือมาเล่นงานทหารรัสเซียในภูมิภาคคุสนะครับ แต่สุดท้ายก็ชะตาขาดเองนะครับ เมื่อถูกกองทัพยูเครนจับได้และนำมาสู่การโจมตีที่แม่นยำด้วยโดรนพลีชีพคามิคาเซ่ของยูเครนจนทำให้ระเบิดแตกกระจายไปในที่สุด จนต้องหันหัวรถกลับไปทางด้านหลังนะครับ หลังจากที่เคลื่อนที่มาตอนแรกจะมาเล่นงานทหารยูเครนสุดท้ายก็เคลื่อนรถหนีซะเองนะครับพี่น้องเพราะว่าน่าจะเป็นทหารรัสเซียที่อยู่ท้ายคันรถหลายคนน่าจะบาดเจ็บหนักหรือดับสยองไปแล้วนะครับ จึงได้วิ่งหนีเผ่นหางจุกตูดไปนะครับรอขวัญกำลังใจตกไปหมดแล้ว และยังมีภาพเหตุการณ์ที่กองทัพยูเครนใช้โดรนพลีชีพเล่นงานขบวนรถบรรทุกของกองทัพรัสเซียนะครับ แต่ฉากการสู้รบนี้เป็นการเล่นงานรถบรรทุกของกองทัพรัสเซียในภูมิภาคโดเนตในเมืองโปครอฟสกี้นะครับ ที่มีฉากการสู้รบที่กองทัพยูเครนบังคับโดรนพลีชีพนะครับ พุ่งใส่รถบรรทุกทหารของกองทัพรัสเซียไม่ยั้งเลยนะครับพี่น้อง แม้ว่าจะวิ่งอยู่บนถนน หรือหลบอยู่ในป่าละเมาะแบบนี้นะครับกองทัพยูเครนก็บังคับโดรนได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับพุ่งใส่เหล่ารถบรรทุกทหารหรือยานเกราะของกองทัพรัสเซียใส่ไม่ยั้งแบบนี้นะครับ แม้ว่าพลขับรถของกองทัพรัสเซียจะขับรถวิ่งเร็วเท่าไหร่ก็หนีไม่พ้นโดรนพลีชีพของกองทัพยูเครนนะครับ ที่ได้พุ่งเหลาใส่ไม่ยั้งแบบนี้นะครับพี่น้องถึงแม้ว่ากองทัพรัสเซียจะวิ่งหนีหางจุกตูดเร็วแค่ไหนก็ตามสุดท้ายก็ชะตาขาดอยู่ดีนะครับ ถูกซัดตึ้มด้วยโดรนพลีชีพราคาถูกของกองทัพยูเครนแบบนี้ใส่ไม่ยั้งแบบนี้แล้วทหารยูเครนก็นำกล้องนะครับที่ติดกับโดรนมาเผยแพร่และตัดต่อเวทีที่สามารถเล่นงานทหารรัสเซีย ในแนวหน้าการรบในภาคตะวันออกของยูเครนได้แบบนี้ครับพี่น้องซัดตึมซัดตึมแบบนี้ใส่ไม่ยั้งแบบนี้จนส่งผลให้คาดว่างานนี้กองทัพรัสเซียสูญเสียยุทโธปกรณ์จำนวนมากสูญเสียชีวิตทหารรัสเซียจำนวนมากนะครับจากการพุ่งใส่จากโดรนพลีชีพของกองทัพยูเครนทำให้ทหารรัสเซียกลายเป็นเศษเหล็กเศษปุ๋ยในพื้นที่ของประเทศยูเครนต่อเนื่องต่อไปเรื่อยมานะครับจากผลกรรมที่ตอบสนองทหารรัสเซียเองที่มาลุกรามประเทศยูเครนก่อนช่วยไม่ได้สุดท้ายมาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและคลิปวิดีโอเหล่านี้เป็นผลงานของกองพลป้องกันดินแดนแยกที่หนึ่งศูนย์เก้าของกองทัพยูเครนนะครับและภาพเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นภาพเหตุการณ์ที่กองทัพยูเครนได้ระบุว่าสามารถจับทหารรัสเซียหนึ่งคันรถบรรทุกนะครับที่เคลื่อนที่มาในพื้นที่ภูมิภาคคูดเพื่อที่จะเล่นงานทหารยูเครนแต่สุดท้ายกลับถูกเล่นงานซะเองนะครับเมื่อถูกทหารยูเครนจับเป็นเชลยศึกได้บอกให้จอดรถและเอาอาวุธชี้ไปที่ทหารรัสเซียกลุ่มนี้นะครับจนทำให้ทหารรัสเซียกลุ่มนี้ยอมแพ้ยอมจำนนและยอมลงรถมาเป็นเชลยศึกต่อทหารยูเครนไปในที่สุดนะครับตามภาพวิดีโอที่เห็นเลยนะครับพี่น้องก็จะเห็นได้ว่ากองทัพรัสเซียถึงแม้ว่าจะมีข่าวว่าสามารถผลักดันทหารยูเครนได้บางส่วนนะครับแต่หลายส่วนก็ยังถูกกองทัพยูเครนจับเป็นเชลยศึกและโจมตีได้อย่างต่อเนื่องยึดพื้นที่ได้อย่างต่อเนื่องนะครับและมีทหารรัสเซียหลายคนก็เป็นเชลยศึกให้กับทหารยูเครนเพื่อที่ทหารยูเครนนั้นจะเอาทหารรัสเซียเหล่านี้ไปเป็นข้อต่อรองหรือซักถามหาข้อมูลทางทหารเพื่อเตรียมรับมือหรือเข้าตีทหารรัสเซียในภูมิภาคคูสต่อไปนะครับพี่น้องงานนี้ถึงแม้จะมีข่าวว่าทหารรัสเซียสามารถผลักดันทหารยูเครนได้บางส่วนแต่ก็มีหลายส่วนก็ต้องตกเป็นเชลยศึกแบบนี้นะครับพี่น้องถูกทหารยูเครนถล่มโจมตีแบบนี้อย่างต่อเนื่องเรื่อยมานะครับพี่น้องงานนี้คาดว่าเชลยศึกเหล่านี้ถูกทหารยูเครนลงโทษสถานหนักต่อไปแน่นอนนะครับพี่น้องเพื่อตอบโต้จากการที่กองทัพรัสเซียของเผด็จการปูตินไปรุกรานประเทศยูเครนก่อนนะครับสุดท้ายก็เป็นผลพวงจากสงครามที่ปูตินก่อขึ้นส่งผลให้ประเทศรัสเซียก็วุ่นวายไม่แพ้กันนะครับพี่น้องงานนี้ก็เห็นได้ว่าสงครามไม่มีอะไรดีเลยและจะไม่เกิดเหตุการณ์เหล่านี้เลยถ้าเผด็จการปูตินไม่ส่งทหารไปรุกรานประเทศยูเครนนะครับในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาและเหตุการณ์ต่อมานะครับก็เป็นเหตุการณ์ที่กองทัพยูเครนได้ทำการบุกยึดหมู่บ้านอย่างต่อเนื่องในภูมิภาคคูสของประเทศรัสเซียนะครับที่มีธงรัสเซียปักอยู่ด้วยแต่กองทัพยูเครนก็ได้นำธงรัสเซียออกมานะครับและปักธงของยูเครนแทนนะครับพี่น้องเพื่อแสดงให้เห็นว่ากองทัพยูเครนสามารถยึดหมู่บ้านแห่งนี้ได้แล้วนะครับที่ระบุว่าเป็นหมู่บ้านที่ชื่อเกบูนะครับในภูมิภาคคูสของรัสเซียซึ่งกองทัพยูเครนตอนนี้กำลังลุกคืบมาอย่างต่อเนื่องนะครับในภูมิภาคนี้และสามารถยึดพื้นที่หมู่บ้านเหล่านี้ได้หลายหมู่บ้านด้วยกันและถ่ายคลิปวิดีโอยืนยันไว้ด้วยนะครับว่าพวกเขาสามารถยึดหมู่บ้านเหล่านี้ได้จริงๆและที่ทำการของกองทัพรัสเซียหรือป้อมปราการของกองทัพรัสเซียได้จริงๆนะครับพี่น้องไม่เหมือนกองทัพรัสเซียที่ไปถ่ายคลิปวิดีโอบอกว่ายึดได้แต่ตัวเองนั้นไปอยู่ในป่าไหนก็ไม่รู้นะครับพี่น้องไม่เหมือนกองทัพยูเครนถ่ายจริงทำจริงยึดได้จริงตามภาพวิดีโอที่เห็นนะครับที่นำธงยูเครนปักไว้ บนหมู่บ้านเหล่านี้หรือที่ทำการของกองทัพรัสเซียเหล่านี้ครับพี่น้องที่เป็นการแสดงสัญลักษณ์ว่ายึดพื้นที่ของประเทศรัสเซียแห่งนี้ได้จริงๆนะครับไม่มั่วนิ่มแน่นอนและเหตุการณ์สุดท้ายนะครับก็เป็นเหตุการณ์ที่กองทัพยูเครนได้ขนรถถังมาเล่นงานกองทัพรัสเซียแต่ก็งานเข้าอยู่เหมือนกันครับเมื่อมีคลิปวิดีโอที่กองทัพรัสเซียถ่ายคลิปวิดีโอไว้นะครับที่แสดงให้เห็นว่ารถถังเทพ T แปดสิบ ของกองทัพยูเครนโจมตีทหารรัสเซียในพื้นที่ภูมิภาคคูดแต่ก็โดนโดรนรุ่นแลนเซตของกองทัพรัสเซียโจมตีเช่นกันนะครับพี่น้องตามภาพวิดีโอที่เห็นที่กระทรวงกลาโหมของรัสเซียรายงานไว้นะครับพี่น้องที่แสดงเห็นว่ามีการระเบิดของรถถัง T แปดสิบ ของกองทัพยูเครนที่นำมาบุกพื้นที่ของประเทศรัสเซียในภูมิภาคโคสนะครับพี่น้องงานนี้ก็ต้องระวังป้องกันภัยให้มากกว่านี้นะครับสำหรับกองทัพยูเครนที่จะมาเล่นงานกองทัพรัสเซียในภูมิภาคโคสนะครับและต้องระวังโดรนให้ดีนะครับพี่น้องเพราะว่าโดรนพลีชีพเหล่านี้ก็บินมาจากท้องฟ้าครับและมีโดรนสอดแนมบินสนับสนุนอีกด้วยนะครับงานนี้ก็ต้องเอาขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานมาติดตั้งด้วยนะครับเพื่อไม่ให้กองทัพยูเครนนั้นเพลี่ยงพล้ำแบบนี้นะครับพี่น้องก็ขอแสดงความเสียใจกับกองทัพยูเครนและถังเทพของยูเครนชุดนี้ด้วยนะครับพี่น้องก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์การสู้รบระหว่างกองทัพยูเครนและกองทัพรัสเซียกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเลยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีมาต่อไปขอบคุณมากครับ